สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเพจ THAI.emu ทุกคน วันนี้ผมแอด2มาท้าแข่งกับเกมอามากอนนะครับ เกมนี้ผมเพิ่งเล่นเมื่อกี้เป็นครั้งแรก มาเรามาเริ่มกันเลย มาดูว่าจะได้แค่ไหน เกมนี้ นอกจากแข่ง point แล้วยังจะแข่งเรื่องจำนวนของกระสุนที่เหลือด้วยนะครับ ชุบ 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 ต้องเล่น safe safe เอาไว้ เพราะฉะนั้น save กระสุน ไม่ใช่แค่ทำแต้มอย่างเดียว มาแข่งกันนะครับ เว้ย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  มาดูกันว่าจะไปได้ไกลแค่ไหน แข่งกันคือแข่งแค่ชีวิตแรกเอาดีกว่าเนาะ เอาว่าชีวิตแรก เราได้แต้มเท่าไหร่กัน เว้ย เว้ย โอเค ชีวิตแรกผมได้แค่นี้นะครับ ได้แค่ 18,700 แล้วก็กระสุนเหลืออยู่ 272 นะครับ เรามาแข่งกันแค่ชีวิตแรกชีวิตเดียวพอละ เดี๋ยวมันจะยาว โอเค ขอให้ทุกคน ร่วมสนุกกันนิดนึง <laughs> แล้วก็รบกวนช่วยโปรโมทเพจกันหน่อยนึงนะครับ ที่สำคัญอย่าเกรียนกันนะ แอดมินเด็ดขาดนะครับ เพจนี้ อินดี้เว้ย อินดี้ โอเคครับ งั้นคลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกัน สวัสดีครับ